ยีราฟแคะหล่อๆซิ่งซิ่งท่อดำๆสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนัสสึนะคะเอาเป็น Isuzu D-Max นะคะคันนี้ Highlander เครื่อง 1.2 ตัว L ปี 2017 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 490,000 บาท ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนนะคะเรามีโปรส่วนลดให้อีก 20,000 นะลูกค้าฟรีดาวน์ไปเลยแล้วก็ไปผ่อนถูกๆที่ 8,200 นะคะ นี่ห้องเครื่องนะแผ่นเพจยังอยู่น็อตเนิร์ดไม่มีการแกะนะคะแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะแต่ที่ขาดไปนะคะก็คือฝาครอบเครื่องแต่ว่าเจ้าของคนเดิมอุด GTR มาอยู่เนาะอ่ะ ตาไฟใสๆนะคะไฟลูกแก้วถัดมาเป็นล้อแม็ก TE 37หล่อๆนะคะแล้วก็ด้านในคันนี้มาอยู่ที่ 100,000 นะ 100,000 นะคะวัดบูท1ตัว ภายในตัวรถเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะน็อตนั้นไม่มีการแกะแต่ว่าเนี่ยสิ่งที่มันชำรุดอ่ะเราเก็บงานให้หมดนะคะนี่ งามแฮมพี่น้องสนใจตรงรีบโทรมาเด้อแล้วก็คันนี้เป็นท่อซิ่งนะ อย่าไม่ฟังเบาๆพออยากดูคลิปเต็มไปอยู่ที่ YouTube สักแก้วนะคะสนใจทักมาโทรมาเบอร์โทรอยู่ด้านล่างต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า